แล้วไงจู่ๆมีบันไดลงตรงนี้ล่ะเนี่ย
ตรงนี้เป็นทางเข้าคิดไปเท่านั้นแหละ ฮะข้างล่างมีกะโหลกเต็มไปหมดเลยอ่ะเฮ้ย โอ้ย
เอ๊ะเซอร์เบลอสเหรอไปอยู่ในนรกยังจะปลอดภัยสักกว่า
แม่น่ารักจังเลยนะ
ไอ้นี่จะมาหาเรื่องใช่ไหมเนี่ย
อวดดีจริง
อร่อยป่ะเนี่ย เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ เฮ้ เฮ้
เฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
ๆอะไรจะฟัดแล้วอย่างนั้นเหรอ
จะว่าไปพอโดนต้อนเข้ามุมปุ๊บก็ฮึดปั๊บเลยนะ
นั่นสิ
เดี๋ยวฉันเอง
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
อะ ฮะ
ฉันจะทำให้มันเชื่องเอง
อ๋อ
<laughs>
บ้าหรือไงถึงจะดูเหมือนหมาแต่นี่มันหมาตัววายร้ายเลยนะนาย
มันก็เหมือนเหมือนกันแหละมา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 โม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 มาขอมือขอมือขอมือ
พูดยังไม่ทันจะขาดคำเลยดูสิ
เอาละนะเอาละเอาละเป็นเด็กดีนะ โอเคโอเคทีนี้ก็ค่อยๆอ้าปากช้าๆนะดีมาก เรียบร้อยเชื่องและ
มันไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่แล้ว
<laughs> เข้ามาปุ๊บก็มีอะไรเจ๋งๆออกมาต้อนรับทันทีเกาะนี้ท่าทางน่าสนุกแฮะ
หอยหอย